สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจี๊ยบจะมาแนะนําน้องรักคนใหม่นะคะนี่เลยค่ะคอลลีเจคอลลาเจนค่ะหลายๆคนนะคะคงเห็นแล้วนะคะเจี๊ยบลงทั้งไ g ทั้ง a c e b o o k นะคะเพราะว่าเป็นคนที่ทานจริงๆนะคะแล้วก็ทานทุกวันด้วยค่ะทานมาประมาณถ้าเดือนนี้ก็ประมาณเดือนที่3แล้วนะคะหลายคนถามว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะช่วยเรื่องผิวผิวแน่นอนอยู่แล้ว ผมนะคะจะรู้สึกว่าตั้งแต่ทานคอลลิเจนคอลลาเจนมาเนี่ยรู้สึกว่าผมแข็งแรงขึ้นแล้วก็ที่สําคัญเนี่ยผมยาวเร็วขึ้นด้วย<ม>แล้วก็ช่วยในเรื่องของข้อเข่าต่างๆนะคะหรือว่าข้อต่างๆของร่างกายเนี่ยก็ช่วยให้ดีขึ้นด้วยนะคะสําหรับเจฟเนี่ยบางทีที่เจอแดดเยอะๆช่วงที่ถ่ายละครเยอะๆเนี่ยเจบก็จะดื่มวันละสองซองนะคะก็คือตอนเช้าแล้วก็ก่อนเข้านอน,นะค่ะน้องเขาจะน้่นตามแบบนี้นะคะ กล่องนึงเนี่ยจะมีประมาณ1ิบซองนะคะซึ่งจะทานทุกเช้าเลยค่ะนี่ค่ะทานง่ายมากนะคะแค่เทลงไปนะคะ<อ>เขาสามารถผสมได้ทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นหรือว่าน้ำที่แบบเป็นอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะเพราะเขาละลายเร็วมากอย่างเจี๊ยมเนี่ยจียบชอบทานน้ำเย็นนะคะก็ขออนุญาตเทน้ำเย็นลงไปะค่ะ คนไม่ถึง10ครั้งนะคะเดี๋ยวรับกันหนึ่งสองสามสห้าเจ็ดปดเก้าบน้องละลายแล้วเห็นไหมละลายแล้วเลยค่ะละลายเร็วมากนะคะไม่ว่าจะน้ำอะไรนี่ขนาดน้ําเย็นมากค่ะเขาก็ละลายแล้วสำหรับเจี๊ยมนะคะจะดื่ม ตอนเช้านะคะตอนทองว่างเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะไม่ความรู้สึกว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่กระเพาะของเราเนี่ยดูดซึมคอลลาเจนได้ดีที่สุดนะคะที่สําคัญนะคะดื่มง,ง่ายค่ะไม่มีกลิ่นคาวนะคะรสชาติเนี่ยจะหวานอมเปรี้ยวค่ะแล้วก็ รสชาติจะหวานหแบบนี้นะคะแต่น้ำตาลเขาศูนเซ็นค่ะทานยังไงก็ไม่อ้วนนะคะถ้าใครต้องการผิ้วสวยผมสวยแล้วก็ข้อเข่าดีเนี่ยอย่าลืมคอลลาเจนนะคะนี่ค่ะกล่องก็เป็นแบบนี้ค่ะ